ครับผมนี่ก็เป็นระบบน้ำที่สวนหรือที่ไร่นะครับ ตรงนี้ก็หว่านผักชีไปครับ พอพริกปลูกได้ก็ทำพริกก็ปลูกเลยครับ ต้องตีหลุมครับขึงเชือก แล้วก็ดำตามเลยครับ ผม ก็ ใช้เป็นหัว สปริงเกอร์กับหัววีนะครับ ครับผม น้ำก็ละเอียดสวยเลย ส่วนตัวดูดก็ใช้เป็น เครื่องรถยนต์นะครับผมเครื่องนิสสัน เครื่องนิสสันหัวโหนกนะครับ เป็นหัวโหนก ปั๊มก็ใช้ปั๊มเป็นสามนิ้วนะครับผมปั๊มสามนิ้ว ไหลมาใบสองนิ้วเอาสองทางครับ เนื้อที่ประมาณ สองไร่เศษๆนี่ก็ เครื่องเดินรอบเบาๆนี่ก็ลดหมดแล้วนะครับแรงเลยครับ ลองมะพร้าวนี่ก็อยู่ประมาณ ประมาณสี่วาครับ ความห่างต้นนี้ไปต้นนั้นนะครับประมาณสี่วา พอตรงกลางหัวเดียวก็จะถึงตะเข็บพอดีครับ ผมนี่ฝั่งนี้ก็กำลังจะต่อครับผม ครับผม ทางของผมกำลังเช็คกล่องของผมกำลังเช็คหัวสปริงเกอร์นะครับบางหัวมันตันบ้างอะไรบ้างครับผมแต่หัวทั้งหมดนี้เป็นหัวใหม่หมดนะครับ เพิ่งซื้อเปลี่ยนใหม่เลย ครับผม ครับผมวันนี้ก็มาวางระบบน้ำครับ นี่ครับ มาตอกหลัก ฝั่งนี้กล่องของผมวางไปแล้วนะครับ ตอนนี้กล่องของผมวางไว้ตอนเช้าครับตอนนี้ผมวางเองครับ ก็สาธิตดูต้นเดียวครับ นี่ก็รดน้ำนะครับผมก็ใช้เป็นเครื่องรถยนต์นะครับ คลิปนี้ก็เร่งรีบครับผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ